ไม่สามารถถ่ายทอดช่วงเวลาอันแสนอึดอัดออกมาได้อย่างมีพลังเท่าที่ควร การเล่าเรื่องของภาพยนตร์นั้นอยู่ในขั้นย่ำแย่ เส้นเรื่องต่างๆถูกถ่ายทอดออกมาได้อย่างน่าสับสน ตัวละครแต่ละคนคิดและก็ตัดสินใจอย่างไร้เหตุผล ขาดที่มาที่ไป ทำให้ภาพยนตร์ไม่สามารถนำเอาความขัดแย้งในเรื่องมาใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุดได้เลย น่าชื่นชมในแง่ของการเป็นบทบันทึกหน้าหนึ่งของประวัติศาสตร์ แต่นอกเหนือจากนั้นแล้ว ภาพยนตร์มีภาพรวมที่น่าผิดหวังมากๆ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Filmment Review นะครับ และภาพยนตร์ที่เราจะนำมารีวิวกันในวันนี้ก็คือ Six Minutes to Midnight รหัสลับพลิกสมรภูมินรก เรื่องราวของโธมัส มิลเลอร์ สายลับอังกฤษที่ต้องแฝงตัวเข้าไปเป็นครูรับจ้าง ในโรงเรียนหญิงล้วน ซึ่งเต็มไปด้วยลูกสาวของผู้มีอำนาจในพรรคนาซีเยอรมันนะครับก่อนที่เขาจะค้นพบแผนการลับของปฏิบัติการที่กำลังจะเกิดขึ้น แต่แล้วโธมัส มิลเลอร์ก็ถูกฉีกหน้ากากของสายลับ ทำให้เขาต้องหนีเอาชีวิตรอด และพยายามหยุดยั้งปฏิบัติการลับของฝ่ายเยอรมันให้ได้ เหตุการณ์ครั้งสำคัญบนหน้าประวัติศาสตร์อย่างสงครามโลกครั้งที่สอง มีแง่มุมให้หยิบมาเล่าได้มากมายนะครับ แต่ในขณะเดียวกันมันก็ยังมีเหตุการณ์เล็กๆซึ่งเป็นรายละเอียดรอบนอกของสงครามที่ส่งผลต่อหน้าประวัติศาสตร์ และก็ยังไม่เคยถูกหยิบมาตีแผ่เช่นเดียวกันครับ ภาพยนตร์เรื่อง Six Minutes to Midnight รับหน้าที่ถ่ายทอดเหตุการณ์ดังกล่าว ด้วยการพาผู้ชมเนี่ยย้อนเวลากลับไปในช่วงเดือนสิงหาคมในช่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบเก้า นะครับ ซึ่งเป็นช่วงเวลาก่อนที่สงครามโลกครั้งที่สองจะปะทุขึ้น โดยเป็นช่วงเวลาที่เต็มไปด้วยความตึงเครียดของทุกฝ่าย และทุกคนที่เกี่ยวข้องก็ล้วนแต่เป็นหมากบนกระดานของสงครามทั้งสิ้นครับ อย่างไรก็ตามนะครับ โครงเรื่องของ Six Minutes to Midnight กลับไม่สามารถถ่ายทอดช่วงเวลาอันแสนอึดอัดออกมาได้อย่างมีพลังเท่าไหร่นัก โดยผมคิดเอาเองนะครับว่าเหตุการณ์จริงอันเป็นต้นเรื่องของภาพยนตร์เนี่ยมันไม่น่าจะมีวัตถุดิบอะไรที่เข้มข้นมากเท่าไหร่นัก จึงทำให้ตัวหนังไม่สามารถสร้างสถานการณ์ได้อย่างที่ต้องการครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อผู้ชมทั่วโลกเนี่ยเห็นตรงกันนะครับว่าท้ายที่สุดแล้วสงครามโลกครั้งที่สองมันก็เกิดขึ้นอยู่ดีครับ ดังนั้นภารกิจของตัวละครเนี่ยจึงดูขาดน้ำหนักและก็ขาดความสำคัญอยู่ในทีครับ เมื่อในท้ายที่สุดแล้วตัวละครก็แทบจะไม่ได้กอบกู้อะไรที่มีผลกับสงครามโลกเท่าไหร่นัก ยิ่งไปกว่านั้นนะครับ การเล่าเรื่องของภาพยนตร์เนี่ยอยู่ในขั้นย่ำแย่เลยทีเดียวครับ Six Minutes to Midnight เลือกเล่าเรื่องพร้อมกันหลายประเด็นในเวลาเดียวกันครับ ซึ่งไม่น่าเชื่อนะครับว่าเส้นเรื่องของสายลับและก็ภารกิจหยุดยั้งปฏิบัติการของฝ่ายเยอรมันเนี่ยมันกลับเป็นเส้นเรื่องที่น่าสนใจน้อยที่สุดของเรื่องครับ นอกจากนี้เส้นเรื่องต่างๆยังถูกถ่ายทอดออกมาได้อย่างน่าสับสน บ่อยครั้งนะครับที่ระหว่างการรับชมเนี่ยผมไม่เข้าใจเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในภาพยนตร์เลยครับเนื่องจากตัวละครแต่ละคนนั้นคิดและก็ตัดสินใจอย่างไร้เหตุผลขาดที่มาที่ไปซ้อนทับอยู่กับเส้นเรื่องที่ยุ่งเหยิงและก็ขาดความลงตัวมันจึงทำให้ภาพยนตร์เนี่ยไม่สามารถนำเอาความขัดแย้งในเรื่องมาใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุดได้เลยครับ นอกจากนี้ภาพยนตร์ยังเลือกให้ความสำคัญผิดจุดโดยเลือกจะทิ้งการเล่าตัวตนของตัวละครปูมหลังและก็ความสัมพันธ์ของพวกเขาหรือกระทั่งความสำคัญของภารกิจที่พวกเขาเนี่ยแฝงตัวเข้ามาทำก็ไม่ได้รับการบอกเล่าอย่างมากพอนะครับจึงทำให้ผู้ชมเข้าไม่ถึงประเด็นสำคัญอย่างความจงรักภักดีต่อประเทศชาติมูลเหตุของสงครามและก็การเสียสละทุกอย่างเพื่อความสำเร็จของภารกิจ ก่อนที่ภาพยนตร์เนี่ยจะทวีความยุ่งเหยิงมากขึ้นในช่วงองก์ที่สามด้วยการเพิ่มตัวละครใหม่ๆเข้ามาอย่างไม่มีปี่มีขลุ่ยเลยนะครับโดยจุดประสงค์ก็เพื่อจะเพิ่มความระทึกให้กับเรื่องราวแต่การควบคุมจังหวะและก็อารมณ์โดยรวมที่ล้มเหลวเนี่ยทำให้ตัวหนังไม่สามารถไต่ระดับไปถึงจุดพีคได้อย่างที่หวังเอาไว้แม้จะเต็มไปด้วยการไล่ล่าอันตรายของภารกิจและการหักมุมนับครั้งไม่ถ้วนก็ตามครับ โดยรวมแล้วนะครับภาพยนตร์เรื่อง Six Minutes to Midnight น่าชื่นชมในแง่ของการเป็นบทบันทึกหน้าหนึ่งของประวัติศาสตร์ที่หยิบยกเหตุการณ์ที่ผู้ชมเนี่ยไม่เคยรับรู้มาก่อนมาบอกเล่าเป็นภาพยนตร์นะครับแต่นอกเหนือจากนั้นแล้วเนี่ยภาพยนตร์มีภาพรวมที่น่าผิดหวังมากๆการเล่าเรื่องของหนังเต็มไปด้วยความวุ่นวายสับสนและก็ไม่สามารถใช้ความขัดแย้งที่ยิ่งใหญ่ระดับสงครามโลกมาสร้างสถานการณ์ระทึกขวัญได้อย่างที่ควรจะเป็นเลยครับ ประเด็นตกผลึกจากภาพยนตร์เรื่อง Six Minutes to Midnight ที่ผมจะชวนผู้ฟังทุกท่านมาคุยกันในวันนี้ก็คือ ผู้บริสุทธิ์มักจะตกเป็นตัวประกันของสงครามเสมอ ภาพยนตร์เรื่อง Six Minutes to Midnight เริ่มต้นด้วยการพาผู้ชมเนี่ยไปทำความรู้จักกับวิทยาลัยออกัสตาวิกตอเรียซึ่งตั้งอยู่ในย่านเบ็กซ์ฮิลล์ออนซีทางชายฝั่งตอนใต้ของประเทศอังกฤษครับโดยโรงเรียนแห่งนี้นะครับเป็นหนึ่งในกลยุทธ์ของการสงบศึกระหว่างประเทศอังกฤษและก็เยอรมันครับด้วยการเปิดโรงเรียนสอนลูกสาวของบรรดาชนชั้นสูงของผู้นำนาซีเพื่อกระชับความสัมพันธ์ระหว่างสองประเทศให้แน่นแฟ้นมากขึ้นนะครับอย่างไรก็ตามการสงบศึกผ่านการสร้างโรงเรียนเนี่ยมันเป็นเพียงกุศโลบายที่ผู้มีอำนาจตั้งขึ้นเพียงเท่านั้น เมื่อสงครามโลกครั้งที่สองใกล้ปะทุเด็กนักเรียนสาวทุกคนเนี่ยกลับกลายเป็นตัวประกันของสงครามอย่างไม่ทันตั้งตัวครับเนื่องจากพวกเธอทุกคนเนี่ยเป็นลูกหลานของผู้มีอำนาจชาวเยอรมันที่มาเรียนและก็ใช้ชีวิตอยู่ในประเทศอังกฤษนะครับดังนั้นทางการของเยอรมันจึงสั่งให้พวกเธอเนี่ยเดินทางกลับบ้านโดยด่วนก่อนที่สงครามจะเริ่มต้นขึ้น ขณะที่ฝั่งประเทศอังกฤษเองเนี่ยก็ต้องการจะฉุดรั้งนักเรียนทุกคนให้อยู่ในประเทศของพวกเขาเพื่อเป็นเครื่องยืนยันครับว่าเยอรมันจะไม่สั่งโจมตีอังกฤษนั่นเองครับ จากการปรองดองกันด้วยการศึกษาจึงกลายเป็นเกมถ่วงดุลอำนาจระหว่างสองประเทศโดยที่มีชีวิตของนักเรียนเนี่ยเป็นตัวแปรสำคัญของสงครามในทันทีครับ ตัวละครหลักของภาพยนตร์อย่างโทมัส มิลเลอร์ถูกนำเสนอในฐานะตัวแทนของเหรียญสองด้านครับ เนื่องจากภาพยนตร์เล่าอย่างชัดเจนนะครับว่าโทมัสเนี่ยเป็นลูกครึ่ง แม่ของเขาเป็นคนอังกฤษ ขณะที่พ่อของเขาเป็นคนเยอรมัน ดังนั้นเขาจึงเข้าใจสถานการณ์ทั้งสองฝ่ายได้ดีที่สุดครับ แรกเริ่มเดิมทีเขารับงานเป็นสายลับ เพื่อต้องการจะล้วงข้อมูลการเดินทางของนักเรียนทุกคน แต่เมื่อเขาได้ใช้ชีวิตร่วมกับพวกเธอเนี่ยทำให้เขาได้เรียนรู้ครับว่าพวกเธอต้องพบเจอกับอะไรบ้าง ได้เข้าใจถึงการวางตัวอันยากลำบาก กับการเป็นคนเยอรมันที่อาศัยอยู่ในประเทศของศัตรู และที่สำคัญก็คือ โทมัสได้เรียนรู้ครับว่า นักเรียนทุกคนเนี่ยเป็นเพียงผ้าขาวที่ถูกแต่งแต้มด้วยความเกลียดชังจากมือของผู้มีอำนาจทั้งสิ้นครับ พวกเธอไม่มีอำนาจในการกำหนดชีวิตของตัวเอง แล้วก็ตกอยู่ท่ามกลางความขัดแย้งที่พวกเธอเนี่ยไม่ได้เป็นคนก่อเลยครับ สิ่งที่น่าเจ็บปวดที่สุดสำหรับสงครามและก็ความขัดแย้งก็คือ ผู้ที่ได้รับผลกระทบเนี่ยมักจะเป็นผู้บริสุทธิ์เสมอนะครับ เนื่องจากพวกเขาทุกคนไม่มีอำนาจ ไม่มีอาวุธ และก็ไม่มีความสำคัญมากพอสำหรับชนชั้นผู้นำที่ไร้คุณธรรม ที่มุ่งเน้นแต่การขยายอำนาจการปกครองของตัวเอง จนลืมหันมามองประชาชนเบี้ยล่างที่ต้องปากกัดตีนถีบ ต่อสู้ดิ้นรน และเป็นเพียงตัวประกันของชนชั้นปกครองเท่านั้น ฝากไว้ให้คิดกันนะครับ และก็มาถึงช่วงการให้คะแนนของภาพยนตร์กันแล้วนะครับ ในส่วนของบทภาพยนตร์นั้นผมขอให้ไว้ที่ ห้า คะแนนครับ บทภาพยนตร์ค่อนข้างล้มเหลวในการเล่าเรื่อง รวมไปถึงการสร้างความระทึกของสถานการณ์ครับ เนื่องจากภาพยนตร์ไม่สามารถทำให้ผู้ชมเนี่ยรู้จักกับตัวละครได้มากพอ และก็ยังไปให้ความสำคัญกับเรื่องที่ไม่จำเป็นเยอะเกินไปอีกด้วยครับ ในส่วนของงานสร้างนะครับผมขอให้ไว้ที่ หก คะแนนครับ นอกจากการถ่ายทอดบรรยากาศของชายฝั่งอังกฤษตอนใต้อันสวยงามแล้ว งานสร้างของภาพยนตร์เนี่ยอยู่ในระดับมาตรฐานครับ ไม่ได้มีอะไรให้พูดถึงมากมายนัก ในส่วนของนักแสดงผมขอให้ไว้ที่ หก คะแนนครับ ด้วยบทหนังที่ขาดมิติ ภาระหนักจึงตกมาอยู่กับนักแสดงแบบเต็มๆนะครับ ซึ่งทุกคนเนี่ยก็ทำได้แค่ประคองตัวครับ ทั้งนักแสดงนำอย่างเอ็ดดี้ อิซาร์ดหรือนักแสดงมากฝีมืออย่างจูดี้เดนช์ก็มอบการแสดงระดับมาตรฐาน ไม่ได้มีใครโดดเด่นหรือว่าน่าจดจำครับ ข้อคิดที่ได้ผมขอให้ไว้ที่ หก คะแนนครับ ประเด็นของหนังนั้นน่าสนใจนะครับ กับการใช้เด็กนักเรียน ซึ่งเป็นลูกหลานของชนชั้นนำของชาวเยอรมันเนี่ยเป็นตัวประกันของสงคราม แต่ในสุดท้ายแล้วเนี่ยภาพยนตร์ก็ไม่ได้ขยายผล หรือว่านำพาเรื่องราวไปสู่อะไรที่ Impact ได้มากเท่าไหร่นักครับ ส่วนของความสนุกนะครับผมขอให้ไว้ที่ ห้า คะแนนครับ โดยการเล่าเรื่องที่ล้มเหลวทำให้ตัวหนังเนี่ยขาดความสนุกและก็น่าติดตามไปโดยปริยายครับ ในช่วงครึ่งแรกของภาพยนตร์นั้นไม่สามารถสร้างจังหวะที่ดีได้ ในขณะที่ครึ่งหลังเนี่ยแม้จะมีฉากการไล่ล่า และก็ฉากการหักเหลี่ยมกันระหว่างตัวละครมากมายนะครับ แต่ทุกอย่างก็ถ่ายทอดออกมาอย่างธรรมดาธรรมดาไม่ได้น่าตื่นเต้นเร้าใจอย่างที่ควรจะเป็นเลยครับ จากคะแนนทั้ง ห้า ส่วนนะครับหารเฉลี่ยกันออกมาแล้วทำให้ภาพยนตร์เรื่อง Six Minutes to Midnight รหัสลับพลิกสมรภูมินรก ได้คะแนนเฉลี่ยจาก Filmment ไปอยู่ที่ ห้าจุดหก คะแนนครับ และนี่ก็คือทั้งหมดของ Filmment Review ในวันนี้สำหรับภาพยนตร์เรื่อง Six Minutes to Midnight นะครับ เป็นภาพยนตร์อีกหนึ่งเรื่องนะครับที่พิสูจน์ให้เราเห็นอย่างชัดเจนครับว่าเหตุการณ์ใหญ่อย่างสงครามโลกเนี่ยยังมีเรื่องราวที่รอการสำรวจอยู่อีกมากมายครับ ก่อนจากกันไปนะครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กระดิ่งแจ้งเตือนให้กับ Filmment ในทุกช่องทางด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็น Facebook Apple Podcast Spotify รวมไปถึง YouTube Channel นะครับนอกจากนี้ทุกท่านยังสามารถเข้ามาพูดคุยกับ Filmment ได้ในกลุ่ม Open Chat ทาง ไลน์ ครับทุกท่านสามารถค้นคำว่า Filmment แล้วกดจอยกันเข้ามาได้เลยนะครับ ใน อี พี หน้า Filmment จะนำเสนอคอนเทนต์อะไรนั้นต้องขอให้ติดตามกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ Filmment ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ